เวลาเขาตีเหนียวๆแล้วเขาใส่นี่ติดดีขนาดเลยครับนี่
เนี่ย
โอ้ย
โอ้ยสุดยอดสุดยอด
แน่นอนแน่นอนสุดยอดเนาะ
สุดยอด
โอ้พี่น้องครับเบิ่งนี่ครับนี่ วิธีปั้นครับนี่เป็นไส้แล้วก็ นี่
ใส่ไปนั่งกับมันบาง
นี่ครับนี่
มันบางเขาก็เคาะเบิ้งมันดัง มันบางว่ามันปิวก็ ขา
นี่พี่น้องนี่
เงียดขึ้น
ฉาบเข้าไปครับนี่ฉาบเข้าไปครับยางงามครับนี่พี่น้องครับนี่
ขาขึ้นขาขึ้นไป
ปั่นไปเรื่อยปั่นไปเรื่อยครับ
ปั่นไปน้ำ
เอา ขันมันเอากระปะเข้าไปเรื่อยเห็นบ่
ปะไปเรื่อย
พี่น้องครับนี่
แต่ที่เปิดอย่างเดียว
ครับอันนี้เตาใหญ่เพิ่นครับพี่น้องครับนี่อันนี้กว้างหลายไปได้ขึ้นลุง
ไม่ มันสิบ่2 เมตร อยู่หรอ
โอ้ โอ้ขันจากซุนจากหัวมาทั้งพี่3
สอง
เมตรกว่าเพิ่นเด้นี่
เงี้ยเดียวบ่ต้อง
ครับแม่นอยู่นี่ความสูงนี่ก็ประมาณ2 เมตรแล้วก็ลงไปหลุมอีกกันบ่
2 เมตร
มีหลุมลงไปอีก
ลงไป ในหลุมก็ประมาณจัก7 เซนนี่แหละ
ในหลุมประมาณจะ7 เส้นสูงกับ2 เมตร 50พี่น้องป๊าดพี่น้องครับ บ่เป็นธรรมดาครับนี่หลุมใหญ่ครับนี่17 18 สอบครับแต่ละเทือครับ
ก็ปาดขึ้น
ใส่เกียงงูนี่เหรอวะติ
ปาดขึ้นไปเรื่อยๆตะเกียงเอานี่แหละ
โอ้
เกียงธรรมดาเนี่ย
นี่พี่น้องโอ้อุปกรณ์เครื่องมือครับนี่ครับ
เกียงเอานี่แหละ
ในการปั้นเตาถ่านครับ
เขาไปนอกกันจะว่าท่านส่งเงินมา
เอาพี่น้องครับมื้อนี้ หลังจากที่ปั้นเตาเรียบร้อยแล้วพี่น้องครับนี่ข้างในครับ เพิ่นก็ เลี้ยงฟืนแล้วพี่น้องเลี้ยงท่อนไม้แล้วครับสิเผาแล้วครับนี่ สิเผาถ่านแล้วครับ โอ้ ขันไม้งามๆแห้งสิงามครับพี่น้องครับเอาทั้งอันเงาไม้เขาทีนี่
เงาไม่มีแต่เงาไม่ก็มันเอียง้มันนี่แหละเป็นพัดมันเตือนมันนี่
โอ ครับ ป้าดพี่น้องครับ
มันก็เลยเป็นกระจุกกระจางไปเป็นบ่ตัวกัน
เป็นโบเลี้ยงปะเดปะทีแต่ว่ากับเผาได้พี่น้องเด้อเงาไม้ใหญ่ๆเบิ่งได้ครับนี่เงาอยู่ครับ โอ้ยสุดยอดเลยครับนี่
ยัดยัดนั่นยัดเข้าไปเลยจริงเข้าไปเรื่อยแล้ว
ครับ เป็นกิ่งๆเข้ามาพี่น้อง
แต่ว่าเต็ม
นี่ เทละจักสอบก็ลุงนี่เวลาเปิดเลยครับนี่
เวลา10กว่าละ
10
15 16 17นี่แหละ
ประมาณ15 16 17สอบ
งาน
โอ้ยพี่น้องครับเบิ่งเอาครับนี่
6 17นี่แหละกันบ่เฮ็ดจังซี่ก็
นะครับเปิดแต่ละเทือพี่น้องเปิดแต่ละเทือครับ17สอบ18สอบเนาะ16
สิเฮ็ดอีหยัง
17สอบ เดี๋ยวนี้สอบละ130เด้อนุ่นเนาะ เดี๋ยวนี้สอบละ130ครับพี่น้องนี่เบิ่งเอาครับนี่17 18สอบครับแต่ละเทือครับนี่ อันซุ่มเป็นเงาไม้จังซี่มันงามบ่ลุงย่ำออกมา
งามงามแกนดี
โอ้แกนดีงามดี
งานพวกเงาไม้นี่แกนแข็ง
ปาด โอ้แต่ว่ามันเอาขนมายากจักหน่อยเนาะ
งานมันเฮ็ดยากมันลำบากต้องมาฟันพวกซุ่มมันหากน้อยๆเนี่ยมันออก
การขนมานี่เฮ็ดน้ำยาก โอ
ตั้งเดียว้เขาได้
แมน
นี่ฟันออกจริงๆนั่นสิแหละ
บุ้ย พี่น้องครับ มีความพยายามครับแต่ว่าเพิ่นก็เฮ็ดอยู่เรื่อยๆครับเฮ็ดไปมือเล็กๆหน่อยครับบ่ได้เคี่ยวครับ
เล็กหน่อยไป
นี่ครับพี่น้องหน้าเตาแล้วครับนี่
หลังคาก็บอกว่าแต่ที่เริ่มตัดไม้มุ่งนี่ว่าแต่
ครับ นี่พี่น้องครับหน้าเตาเห็นบ่ครับนี่
กันฝนไว้จักหน่อย
ขอนไม้ใหญ่ๆสิครับนี่ขนมานี่บุ้ย พี่น้องบอกให้ไปขนออกให้กับพองนะครับปั่นทานเขาจะเอาใส่กับพองแม่นบ่ลุง
รถกระจวนพังหมดแล้วล่ะว่า
รถกับนี่ซาเล้งครับพี่น้องนี่ ตัวเพิ่นไปใส่ขนครับ ด้วยความพยายามครับนี่เอามาต้องมาตัดงาตัดหากซุ่มแหนงมันออกไหมครับ
ตัดหากตัดหยังออกให้มันเหลือแต่แกนกลางกันแล้วจังได้เอาเขาได้
โอ้พี่น้องครับ เหลือจะแก่นกลางจังเอาเขาครับนี่แต่ว่าคันพุยๆแบบนี้บ่ดีมันบ่รุ่งนี่
แม่น
บ่ดีเนาะ
ซุ่มปุ้ยๆก็เอาไว้ข้างหน้าไว้แต่ไอ้
ไว้ถ้ามันเป็นฟืนโอ
ไว้แต่แบบว่าไว้ไฟให้ไฟให้ไฟดูดเข้าไปจังซี่
้ ออยไฟเข้าไปครับ นั่นพี่น้องครับเบิ่งมีวิธีเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ข้างหน้านี่เฮาจุดไฟมันก็สิดูดไฟเข้าไปใหม่แล้วก็ซุ่มพุยๆนี่กลายเป็นเชื้อเพลิงเนาะ
งานเป็นเสียเพิ่ง
เป็นเชื้อเพลิงให้ซุ่มนี่ก็เป็นถ่านพี่น้องนี่ ป๊าดด้วยความพยายามครับ ง่ายไงสิเอามาเลยง่ายง่ายมากสิค่อยกิ่งๆมากสิ
งัดขึ้นรถมาเลยเหรอ
โอ้งัดขึ้นรถมาเลยบู๊ยพี่น้องครับ
เนี่ยมันจังเรียนแล้วเนี่ยจังสิงัดขึ้นรถขึ้นมาเลยเหรอ
นี่ครับ เตาถ่านลุงอุดรครับนี่ห้องฮีหมู่ที่14ครับคนมีความพยายามคนขยันครับพี่น้องครับ
แล้วก็เจ้าก็จังว่าเอาขึ้นมาได้แนวใดเดี๋ยวนี้ผู้ใดไอ้โจมตัวรถบ่มีแล้วสนอก
มีความ นี่ไม่มีความจนในหมู่คนขยันอีหลีพี่น้องสู้ได้คักอีหลีครับนี่ เฮาก็เฮ็ดเล่นๆไปเนาะพี่น้องเนาะบ่ต้องไปบีบเจ้าของกันบ่
งาน
คอยเอาใส่มือแล้ว
ค่อยๆไปเรื่อยๆ
ขอนสองขอนไปครับนี่ ประมาณจักมือจังได้เปิดครับลุงนี่
ก็ขันไม้แห้งก็4-5 มื้อ
โอ้คันไม้แห้ง4-5 มื้อ
ขันไม้ดิบก็6-7 มื้อ
โอ้คันไม้ดิบประมาณอาทิตย์หนึง 6-7 มื้อแต่ว่าคันไม้แห้งก็4-5
อาทิตย์นึง
มื้อพี่น้องครับมันเซาควันจึงปิดเลยหรือเซาควันเฮาเปิดโอ
งาน ตัวให้มันไฟบุ๊บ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 
้ ครับ
บ่มีควันพุ่นละ
โอ
ปิดเล้ย
นั่นพี่น้องเห็นบ่ครับโอ้วิธีนะครับขันพี่น้อง
คันมีควันมันก็ไหม้บ่ทันได้เบิดแต่ว่ามันไหม้บ่ทันได้เบิดกันมีควันควันขาว
ขัน ครับ ขันควันขาวๆออกไปนี่ไหม้บ่ทันเบิด
งานต้องให้มีแบบว่าเปล้วไฟบุ๊บบุ๊บขึ้นมาเบิดละบาดนี่
โอ ครับ พี่น้องครับเบิ่งเอาเด้อครับนะมี
เบิดฮอดทัน <laughs> กันบ่ฟ้าวปิด
คันเฮ็ดคันบ่เฮ็ดบ่เป็นนี่เบิดฮอดทานโอ้นี่เห็นบ่ครับอันเผามานี่มีเบิดทานจักเที่ยวว่ามีเผา
งานเบิดฮอดทัน มี
มีม่อนไปเลยบ่
อยู่ประมาณจัก3-4 สอบนี่ล่ะ ครั้งแรก
โอ้ระยะแรกๆกันเนาะแต่ว่า
มันบ่ได้จักแบบว่าปิดแนวใดเฮ็ดแนวใดนะมันก็ม่วน
โอ้ เฮาก็หาประสบการณ์ไปนำมันบ่ลุง
งาน
คันมีผู้มาถามมาหยังนี่สิบังเขาเจ้าบ่คือสิบอกเขาเจ้าอยู่
บอกไปเลย
บอกไปเลยให้เขาเจ้าไปเฮ็ดนำเลย
บอกไปเลยแหล้ว
ป๊าดพี่น้องครับนี่เบิ่ง
บอกไปเลยว่าเฮ็ดจังซั่นจังซี่เห็นลางคนก็
ครับ
พอเฮ็ดบ่ทันได้เป็นปิดแปลปิดหยังก็บ่ทันได้เป็นญาติมันม่อนเฝ้าปิดเลยบาดมันบ่ไหม้บาดนี้
แม่นครับแม่น แม่น นั่นน่ะ มันบ่ใหม่อย่างทางในบ้านนี่
งาน
โม
ไหม้ครึ่งนึงบ่ไหม้ครึ่งนึงมันก็เลยเสียเวลา
โอ้พี่น้องครับมีวิธีนะครับเด้อมีวิธีมีวิธีเพราะว่าเพิ่นประสบการณ์ใส่ประสบการณ์สอนเจ้าของครับพี่น้องครับนี่จนเชี่ยวชาญแล้วเดี๋ยวนี้ โอ
ผู้ใด้มาก็มาเบิ่งผ่านไปผ่านมาก็มาส่องเบิ่งอยู่ซี่ล่ะ
นี่พี่น้องครับนี่ ซาเล้งคู่ใจนี่แหละครับนี่ คันใส่ ไม้ใหญ่ๆจังซี่มันก็ได้ใส่มาได้คือไม้ใหญ่ๆจังซี่ฮะมันเป็นตะเงิดแท้ ไม้ใหญ่ๆจังซี่ไป
ก็จังว่าจนก็จะว่า
โอ
เอามาจัง้ไดเด้อในผู้ใด
เออ
เห็นแต่ก็เจ้าเห็นแต่แกมาหั่นล่ะก็กิ้งค่อยเฮ็ดขึ้น
วิธีครับ จริงมีวิธีงัด
มีวิธีขึ้น
ใส่ไม้ดีดไปงัดขึ้นนำแม่นบ่โอ
งานคันที่ เวะมาเฮาโจมใส่แต่เฮี้ยงนี่ตายเอวเอวนี่ไปเบิดนั่นแหละ
พี่น้อง ครับ แมน นี่เพิ่นรู้จักวิธีแล้วนี่พี่น้องเอ้ยนะครับ
อันนี้วิธีเอาขึ้นจังเอานั่นจังเอาขึ้นได้
สุดยอดครับพี่น้องครับนี่ เราเพิ่นว่าเฮ็ดแซมกับอย่างอื่นไปนำเลี้ยงงัว
เนี่ย ก็เลี้ยงงัวเลี้ยงหยังไปนำ
ครับ งัวจักตัวเดียวลุงงัวจักตัวเดียว
ห้าตัว
ห้าตัวปาดขายสุปีบ่งัว
ขาย
ขายสุปี
ปีละสองตัว
ปีละสองตัว
สองตัวแน่ตัวหนึ่งแน่สองตัวแน่แล้วแต่
ครับ ส่วนมากมันสิขายแม่นางหรือขายอันพวกลูกน้อยมัน
ขายซุ่มตัวถึกซุ่มแบบแม่ลูกอ่อนเป็นคู่แล้วแต่อันก็เจ้ามักจังซี้
โอ้ ครับ ครับ
กันได้ราคาก็ขายออกไป
อันนั้นราคาขายออกไปเฮาเฮ็ดแบบตัวเฮ็ดแบบพาณิชย์นำได้บ่แม่นว่าเลี้ยงไว้อย่างเดียวเด้
แม่น เออ
อเลี้ยงขายไปนำเลี้ยงขายไปนำสุดยอดเลยครับ
บ่ เลี้ยงไปนำขายไปนำ
นี่ครับพี่น้องครับ
กินไปนำก็เบิด
เกษตรกรผู้มีความพยายามขยันจักหน่อยหน้าหน้ามากก็เฮ็ดหน้าได้บัดนี้
แม่น
นี่อันนี้ฟาดเอามันบ่เฟี้ยงนี่ฟาดเอา
ฟาดเอา
ฟาดเอาเพื่อใช้ประโยชน์ยามนี้แม่นบ่
แม่นบ่ก็ฟาดเอาทุกปีนั่นละเฮ็ดจังซี่ละไปเรื่อยๆ
ยาม โอ้ บัดนี้ก็มาปะ อันนี้นำแหน่ใช้ประโยชน์นำเตาถ่านนำแหน่
แม่นก็เอามาให้งัวเนี่ยเฮ็ดน้ำเต่าเนี่ย
ให้งัวนำแหน่ โอ
ต้องมาปะเต่า
้ครับพี่น้อง อย่าคิดว่ามันสิบ่อยู่ได้เด้ออยู่บ้านอยู่ซองเนาะลุงเนาะคันว่าตั้งแต่มี
ว่าหาตาไปกรุงเทพไปหาตาไปนั่นก็
ทักษะมีแนวเฮ็ดแนวคิดแนวทำนี่ เออ
มีงานจังซี่ละไปเรื่อยๆ
ครับ โอ้ยสุดยอดพี่น้อง ผมพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งกับการเผาถ่านนะครับ โดยการเขาเอิ้นหยังก็คือ
เตา
เตาปั้นเห็นบ่เตาปั้นครับ
ปั้น เตาดินเผา
เผาถ่านเตาดินเผาพี่น้องครับนี่สุดยอดครับนี่เดี๋ยวก็มุงหลังคาขึ้นกันฝนเลยฝนตกมันสิเปื่อยเนาะ
กันฝนกันนั่นไปจักหน่อย
เวลาฝนตกฝนหยังมันเปื่อยอยู่เด้เนาะ
เปื่อยแล้ว
เออคันมีหลังคาเลยก็
นะ
บังฝนบังหยังครับพี่น้องครับนี่
มัน มีแต่ดินเนาะกันถึงฝนเนี่ยมันก็ตีอ่อน
แมน
แล้วก็
ครับ
อาจสิร้าวสิแตกก็พังไปเลย
โอ้พี่น้องครับนี่โอเคครับคนขยันอีหลีครับนี่ทาน
กันบ่ติ
แห้งเป็นอย่างงามบักยางคักเลยนะตามเอาไปส่งไหมโอ้สุดยอดครับอย่าลืมอย่าลืมอย่าลืมอาจารย์ไปหาได้ลุงนะครับเพิ่นก็สิให้ทานมาเผาให้ไม้มาเผาถ่านครับ
เดี๋ยวเราจะไปอยู่เอานี่ใกล้สิเต็มแล้วละ
ปั่นกันใส่กันซอยไป
เต็มแล้วจุดไฟแล้วเดี๋ยวสิไป
ครับ
เบิ่งน้ำเบิ่ง
พี่น้องครับมื้อนี้ครับ
ตัดมาไว้ก็ใส่หน้าฝนบ่ดีละบาดเนี่ย
สมบัติชัดทุกเฟรมครับพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งครับอาชีพเกษตรกรครับอันนี้ครับเฮ็ดทุกอย่างครับพี่น้องเลี้ยงงัวเฮ็ดนาเผาถ่านบ่มีเวลาพักเลยแต่ว่าก็เฮ็ดไปเรื่อยๆบ่ได้บีบเจ้าของจนเมื่อยจนล้า
บ่ แม่น บ่มีเวลาครับ
นี่รายได้ก็เข้ามาประจำพี่น้องครับมีรายได้ปีหนึ่งปีหนึ่งนี่เป็นแสนๆครับในลุงอุดรนะครับนี่เอาพี่น้องครับมื้อนี้เผาถ่านคันพี่น้องมาศึกษามือใหม่มาศึกษานี่ก็มาเลยมาห้องฮีหมู่ที่14ถามว่าเฮียนลุงอุดรอยู่ไสอยากมาเบิ่งนั่นเบิ่งนี่มาเบิ่งงัวงามก็ได้มาเบิ่งถ่านก็ได้
เบิ่งงัวก็ได้
เฮ็ดให้ได้เบิด
มาเบิ่งงัวก็ได้สั่งทานก็ได้
ครับ สนใจงัวก็มาเบิ่งงัวซื้องัว
<laughs> สนใจงัวก็ไปเบิ่งงัว
ครับ พี่น้องเดี๋ยวสิไปรีวิวงัวมือรุ่น
กันบ่ เบิ่งงัวแล้วก็อยากได้ทานเขาทานมื้อนำจังซี่
แมนครับนี่เดี๋ยวจะพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งครับนี่ตัวอย่างการ ไม่มีความจนในหมู่คนขยันครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้สมบัติชัดทุกเฟรมครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ